สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาตำส้มตำกินค่ะพี่น้องตอนบ่ายๆวันจันทร์ค่ะ ในขณะที่หลีเฮ็ดงานบ้านอยู่เนาะค่ะหมู่อันในหมู่บ้านเดียวกันเพิ่นก็โทรมาว่ามื้อนี้เฮาอยู่ตำส้มตำกินกันบ่ซุมกันหลายๆคนมันจั่งแซ่บเพิ่นว่าเนาะหลีก็เลยแบบว่าโอเคพอดีกำลังหิวเลยเพราะว่าเฮ็ดงานบ้านเมื่อยๆเนาะค่ะหญิงลีก็เลยได้มาตำบักหุ่งท่าเพิ่นค่ะทุกคนน้ำก็บ่ทันได้อาบตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายค่ะทุกคนบ่เป็นหยังท่าอาบตอนแลงทีเดียวเลยเนาะ <laughs> มันจั่งบ่เปลืองน้ำเด้ผู้ใดอยากได้สูตรประหยัดน้ำแบบหญิงดีก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ <laughs> สูตรนี้ประหยัดน้ำได้อีหลีเด้ทุกคน <laughs> ลีก็เว้าไปซั้นแหละค่ะทุกคนอันอย่าเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างเด้อค่ะมันบ่ดีมันสิเหม็นกุย <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าหญิงลีอ่ะมื้อใดที่บ่ได้ไปเฮ็ดงานหรือว่าบ่ได้ไปขายของหญิงลีก็สิประมาณนี้แหละค่ะเอาเว้าไปเว้ามาก็ฮอดไสแหละพี่น้องคนเล่คนเล่เอาเส้นหมากหุ่งลงไปแล้วก็คนเล่คนเล่เลยเนาะค่ะชิมเบิ่งก็พอดีเป๊ะเลยค่ะหมากหุ่งใส่ปูนาดองแซ่บบักคักเลยค่ะทุกคนแต่บอกเลยว่ามื้อนี้แซ่บปากลำบากตูดแน่ๆค่ะทุกคนเพราะว่าหญิงลีใส่เทิงบักพริกแห้งใส่เทิงบักพริกขี้หนูปนกันแล้วก็เบิ่งสีสันเลยค่ะทุกคนเบิ่งแหน่จี๊ดจ๊าดแฮงค่ะกินแล้วสิตาเพิงส่วงวะเลยล่ะค่ะคุณสาเพิ่นก็ได้ไปเอิ้นป้าข้างบ้านมากินนำกันค่ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนมากินนำหญิงลีก็คือแบบว่าถ้ามื้อนี้ผู้ใดบ่ได้กินจะเสียใจมากๆเลยเศษแห้งค่ะครกนี้เพราะว่ามันอร่อยมาก <laughs> ตำเองก็ต้องแซ่บเองละเนาะหมู่ซุมแซวมาว่าในครบคนแต่ว่าเจ้าของบ้านลงมือก่อนแล้วค่ะกินก่อนแซ่บก่อนแม่นบ่ทุกคนบ่เป็นหยังดอกเนาะมาทีหลังก็กินทีหลังนั่นแหละเนาะผู้กินก่อนก็สิอิ่มก่อนประมาณนั้น <laughs> กินหลายคนหลายมือหยุมกินยามใดก็แซ่บ